ไข่ผำค่ะ ทดลองเลี้ยงไข่ผำค่ะ ไข่ผำเป็นพืชน้ำที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ มีโปรตีนสูง แล้วก็มีวิตามิน B12 สูงค่ะ ได้ไข่ผำมาวันที่ 7 ตุลา 68 ค่ะ เอามาแกง แล้วก็เอามาลงกะละมัง 2 ช้อนแกง เอามาเลี้ยงลองเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงในกะละมังผสมปูนค่ะ แต่ว่ากะละมังนี้บ่ได้ผสมปูนนะคะ ซื้อมาเกี่ยวข้าวตอนน้ำท่วมค่ะ ล้างให้มันสะอาด ล้างให้มัน ตากให้มันแห้งค่ะ แล้วก็เอาน้ำสะอาดใส่ที่บ่แม่นน้ำคลอรีนค่ะ เอามาใส่ 2 ช้อนแกงเนาะ แล้วก็ให้อาหารสัปดาห์ละครั้งนะคะ สัปดาห์ละครั้งก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ พอดีน้องชายเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาให้ 2 ขวด น้ำประมาณนี้ก็คือให้ประมาณช้อนชาหนึ่งค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เติมออกซิเจนให้ทุกมื้อเช้าแลงค่ะ วิธีการเติมออกซิเจนก็คือการกวน กวนเพื่อบ่ให้มันนอนก้นค่ะ เห็นบ่ ซุมนอนก้นค่ะ หลายๆ เห็นบ่คะ อันที่นอนอยู่ก้นกะละมังต้องกวนให้มันขึ้นมา ถ้าบ่กวนขึ้นมา บ่เติมออกซิเจนให้เขา เขาอาจสิตายได้นะคะ ต้องกวนเพื่อให้เขาลอยขึ้นมาค่ะ ให้เขามารับออกซิเจนนะคะ เนี่ยค่ะ กวนไปเรื่อยๆ เพิ่มออกซิเจนให้เขา เพิ่มออกซิเจนในน้ำค่ะ เพิ่มออกซิเจนในน้ำโดยการกวนนะคะ นี่ค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนกวนก็ล้างมือให้สะอาดเด้อค่ะ มือบ่ต้องมีมัน บ่ให้มือติดมันนะคะ ถ้ามือมีคราบน้ำมัน มันอาจสิมีผลต่อการรับอาหาร ต่อการสังเคราะห์แสงของไข่ผำนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอแต่เราเติมออกซิเจนปุ๊บ เราก็รอให้น้ำมันนิ่งนิดนึงค่ะ นะ รอให้น้ำมันนิ่ง รอจักหน่อยให้น้ำมันนิ่ง ถ้าน้ำมันนิ่งปุ๊บ เราก็สิเอาซุมที่มันติดขอบกะละมังโดยการใส่น้ำสะอาดค่ะ ใส่น้ำสะอาดฉีดลงไปแบบนี้ค่ะ ฉีดลงไปเพื่อให้มันลงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่นิ่งค่ะ เดี๋ยวมันก็กระฉอกขึ้นมาอีก ต้องรอให้มันนิ่งนิดนึงค่ะ รอให้น้ำนิ่งก็ค่อยมาฉีดลงนะคะ เพราะเราสิเติมเอาสายยางมาฉีดเลยบ่ได้ เดี๋ยวน้ำ ปริมาณน้ำมันสิหลายโพดนะคะ เพราะว่ามันต้องเติมเช้าแลง เช้าแลง กะส่วนที่มันระเหยไปกับการที่เราฉีดไปก็สิบ่พอกันนะคะ เนี่ยค่ะ ปริมาณจาก 2 ช้อนแกงค่ะ ได้หลายแล้วเด้ค่ะนี่ มื้อเอามาเลี้ยงมื้อแรกนะห่างๆ นะคะ ทดลองเลี้ยงลองเบิ่งค่ะ ถ้ามันได้ผลก็คือสิลองเลี้ยงอีกกะละมังหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กะละมังนี่เป็นกะละมังที่เอาปลาสลิดน้อยมาแต่นาค่ะ มาปล่อยลองเบิ่งนะคะ การที่เราเลี้ยงก็คือป้องกันบ่ให้พวกแมง บ่ให้ฝุ่นละออง บ่ให้ฝุ่นพวกเศษหญ้าเศษหยังปลิวลงมา คือเอาอันนี้ใส่ค่ะ มาปิดไว้ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดชั่วคราวค่ะ ยังบ่แม่นของดีนะคะ เฮ็ดเพื่อป้องกันไว้ซื่อๆ ช่วงนี้เดี๋ยวไปเอาผ้าอันนี้มาใหม่ มาเฮ็ดใหม่นะคะ แล้วก็สิเอามาปิดไว้ ปิดไว้เพื่อบ่ให้มันฝุ่นลงค่ะ นี่ค่ะ จะปิดแบบนี้ แล้วก็จะได้แดดรำไรค่ะ ได้แดดแบบบ่แดดจัดนะคะ แดดรำไรเนาะ เพิ่นว่าแดดรำไร ร่มรำไรว่าซั่นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ทดลองลองเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาน้ำมาฉีดให้ซุมที่มันติดขอบกะละมังลงค่ะ อันนี้วิธีการเลี้ยงง่ายๆ นะคะ ไผบ่เคยกินก็อาจสิบ่รู้สึกว่าอยากกินเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้กินเพราะว่าแม่เพิ่นกินเจ กินมังสวิรัติค่ะ เพิ่นก็ต้องได้โปรตีนจากไข่ผำกับถั่ว เอามาแกงสู่เพิ่นกินก็เลยกินนำเพิ่นค่ะ แซ่บอยู่เด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินค่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิขยายต่อรึบ่นะคะ รอเบิ่งตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ